สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Land Bike นะฮะ พุทธมณฑลสาย 6 นะฮะ วันนี้จัดจักรยานซะเลี่ยมเลยนะฮะนี่โอ้โห เคลียร์ที่นะฮะเคลียร์ที่ นี่นะครับ ปกติตรงนี้จักรยานเต็มไปหมดเลยนะฮะ เต็มแบบว่า เต็มชนิดแบบโอ้โห นี่นะฮะตรงเนี้ยโอ้โหขายไปเยอะเลยนี่ นี่นะฮะรถไฟฟ้ามาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ กองอยู่ตรงนี้ รถไฟฟ้านะฮะรถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะนี่นะครับ ก็ตอนนี้ได้รับความนิยมเนาะจักรยานไฟฟ้านะฮะ นี่นะฮะ ก็คือตรงนี้โล่งเลยนะ ปกติจะมีรถเต็มไปหมดนะฮะเขาเคลียร์ที่นะเคลียร์ที่นะฮะ วันนี้เป็นวันสำคัญนะฮะนี่ นะครับ เคลียร์หมดเลยเกลี้ยงเลยนะฮะนี่โอ้โห รถไม่มีขายแล้วเรื่องไง นะรถหมดแล้วไม่มีขายหรืออะไร ไม่ใช่นะฮะนี่อันนี้โอ้โหแต่คันนี้สวยนะเมสซี่นะ คันนี้วินเทจนะฮะสวยงาม คือวันนี้นะฮะเป็นวันสำคัญนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะฮะที่ เอาตู้มาลงนะฮะสั่งตรงเลยจากญี่ปุ่นนะฮะ นี่นะฮะ เป็นครั้งแรกนะฮะ เคลียร์ที่ไว้เลยนะฮะสำหรับรถ ล็อตใหม่นะฮะก็คือว่าตู้นะฮะตู้เป็นตู้แรกเลยนะฮะ ของ Land Bike นะฮะตู้สั่งตรงเลยนะฮะ นี่นะฮะ โอ้
เออ
นี่กำลังขนลงกันเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องคุยกับพี่แลนหน่อยนะฮะ
ละเอียดอีก ไม่เท่าไหร่เนี่ย
นี่นะฮะ อันเนี้ย
ไม่ได้ทำเลย
นี่นะฮะรถไฟฟ้านะฮะ
ไม่ต้องไปเช็คแบตเช็ค
นี่นะฮะเป็นตู้แรกเลยนะฮะ
ไฟเช็คอะไร ไฟ
เดี๋ยวต้องคุย
โอ้ยังเหลืออยู่
นี่
นี่สี่ห้าคันอยู่
เคลียร์ที่โล่งเลยนะฮะ
ใหญ่
เนี่ยเดี๋ยวคุยกับพี่แลนหน่อยนะฮะนี่เป็นไงพี่แลน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จักรยานนี้ขายหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ทำไมโล่งอย่างนี้
นานๆทีจะโล่งอย่างนี้นะ
นะ
ปกตินี่ต้องเอียงๆเดินเข้า
แต่ปกติต้อง เดินซอกแซกเข้านะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นตู้แรกเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่เคลียร์ที่สำหรับลงตู้เลยนะฮะนี่ตู้แรกของพี่แลนเลยป่ะ
ไม่ที่เที่ยวก่อนก็เคยมาแล้ว
ฮะ
เคยมาสองอันนี้ น่าจะตู้ที่สาม
ตู้ที่3
ถ้าเอาตู้มาลงที่นี่นะ
ฮะ
ตู้ที่สาม
ฮะ
แต่ก่อนปกติก็เอามาเป็นคันๆมานะ
เห็นแต่ก่อนเอาเป็นมันไม่ใหญ่อย่างนี้
ใช่ใช่
มันเป็นตู้เล็กๆแบบ
ครับครับครับ
เป็นคันเล็กๆ6 ล้ออะไรเงี้ย
อันนี้พวกก็ทำให้แบบจัดมาเต็มตู้เลย
อันนี้เต็มตู้เลย
ก็ไม่ถือว่าเต็มหรอกก็คือส่วนมากจักรยานล้วนอย่างอื่นก็มีนิดๆหน่อยๆที่
ฮะ ครั้งนี้นี่ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลย
ใช่มาจากญี่ปุ่นมาก็จากท่าเรือมาก็มาเนี่ยท่าเรือมาก็ลากมานี่เลย
มาลงท่าเรือเลย โอ้โหอย่างงี้
เออ
สุดยอดเลยนะฮะอันนี้ก็คือ
ก็รถดีๆรถเกียร์ดีๆนั่นคือไม่อยากแบบว่า ปกติแล้วก็จะลงท่าเรือปุ๊บเอารถรสพมาขนไปขนมาหลายเที่ยว
ขนไปขนมา
รถมันช้ำ
ครับ
มานี่ก็มาลงนี่เลย
มาลงนี่เลย
ลงนี่เลยรถมันช้ำ
โอ้ครั้งนี้เหมือนตู้ใหญ่สุดเลยนะเนี่ย
เก รดดีทั้งนั้นรถเกรด
กี่คันครับเนี่ยตรงเนี้ย
ก็ไม่เยอะมัน300นิดๆเอง
เหรอเต็มตู้ไหมเนี่ย
ไม่เต็ม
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 โอ้นึกว่าเต็มตู้นะ
ของมันหายาก ของมันแพงหายาก ถ้าเต็มมันต้องมี500ขึ้น
แต่ 500ขึ้น
500ขึ้นอันนี้รถไปโล่งๆเลยบนโล่งๆเลย
ฮะ แล้วสเปคที่มาวันนี้เป็นรถประเภทไหนฮะ
โอ้เกรดดีถือว่าเกรด1,000 2,000เกรดล่างๆไม่มี
โอ้
<laughs> มีเกรดสูงๆเลย
เกรดสูงๆเลยเสือหมอบเสือภูเขา
เกรดสูงๆใช่
แล้วก็รถสะสมรถแปลกๆอะไรอย่างนี้เลย
ครับ ครับครับ
โอ้โห
มาทุกอย่างอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
อันนี้ก็คือจอดตรงนี้ขนลงตรงนี้เลย
ใช่
ไม่ได้ถอยเข้ามา
ไม่ได้ถอยมันถอยไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยถอยไม่ได้แล้วเนี่ย
นะฮะ เห็นจัดร้านอย่างนี้นะฮะเนี่ย รอรับรถเลยนะฮะวันนี้นะ ฮะรอรับรถมาลงเลยแล้วว่าแต่รถมันก็หายไปเยอะนะขายดีนะ หายไปพอสมควรเลยนะ
ก็หายไปพอสมควรแต่บางส่วนก็ turn ไว้นะไม่ได้ว่า
เทิร์นไว้ก่อน
ไปหมดนะ turn ก่อน
นะ เดี๋ยวรอรถล็อตใหม่ลง
ครับ
มีใครอยากได้มาดูเลยนะฮะรีบมาเลยนะฮะ
แต่ขายพรุ่งนี้วันนี้ลงเฉยๆในวันนี้ลงของแต่เปิดขายพรุ่งนี้
ครับ
วันนี้ต้องมาเคลียร์ราคาอะไรก่อนทำราคาก่อน
ต้องมาดูก่อน
ครับดูวันนี้ดูได้วันนี้ดูได้แต่ว่าขายพรุ่งนี้ขายวันเสาร์
ต้องมาเช็คบิล ดูได้ เพราะว่าพี่แลนก็ต้องดูก่อนว่าตรงเนี้ยคันเนี้ยมายังไงต้นทุนยังไงมันมีบิล
ใช่ใช่
list มา
ใช่ใช่มีบิลมาแล้วแต่ว่าดูรวมๆเรือเรายังไม่เห็นของจริงไงเห็นแต่บิลมาแล้วราคาโน่นนี่นั่น
เห็นไม่เห็นของ ฮะ
เรายังไม่เห็นของ
โอ้แล้วติดต่อกับใครครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีคนที่อยู่ที่นู่นอยู่แล้ว
ไม่ เจ้านี้
ฮะ
ซื้อกันนานแล้ว
อ่า
ซื้อกันนานแล้วแต่ว่า
ฮะ
ไม่ได้ติดต่อแบบว่ามั่วๆคือซื้อกันมาหลายปีแล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าปกติก็เราก็ใส่รถเราสพมาแต่เที่ยวนี้ก็เอาตู้มาลงเลยคือ
ฮะ ก็คือเราไว้ใจ
มันมีปัญหาเรื่องการขนส่งแล้วก็มันรถมันเสียมันพัง
เหมือนกับว่าตอนมามันหลายทอดใช่ไหมฮะมันขนขึ้นขนลงขนขึ้นขนลงหลายทอด
ขนส่งคนไปคนมา มันหลายทอด ใช่ ยังไงเราก็ซื้อหมดอยู่แล้วก็ต้องมาลงที่นี่เลยเที่ยวเดียว
ฮะ อ๋อครั้งนี้มาลงที่นี่เลย
ครับเนี่ยเจ้าของเรา
โอ้โหนี่นะก็คือทำอย่างนี้กันมานานแล้วแล้วก็เชื่อใจกันไว้ใจกัน
ครับ ใช่ ซื้อกันมานาน
ติดดีลกันมานานแล้ว
ใช่ใช่หลายปีแล้ว
แล้วก็ไว้ใจได้ว่าเขาจะหารถอะไรมา
ใช่ใช่
อันนี้นี่นะโคโนโก้เลยนะพี่
ฮะไหนขอดูหน่อยสิ
เออ ขึ้นมาระวัง
อ่า
ไม่ได้เข้าได้ออกไม่ได้
ฮึบฮึบโอ้โห
นี่
นี่นะฮะ
พี่
ตอนนี้อยู่บนตู้เลยนะฮะ
Cannondale คันโน้นเห็นไหม
ตื่นเต้นมากนะฮะนี่เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ
อันนี้วินเทจวินเทจอันนี้สับถัง
โอ้โหนี่ คือตู้จักรยานนะฮะ
อันนี้คือลงแบบ
แบบ เอ็กอะไร exclusive มากเลยนะฮะมานี่
exclusive exclusive
อยู่ที่ Land Bike นะฮะ นี่ผู้คนสายโหดนะเขาห่อมาอย่างนี้เลยดูดิ นี่เป็นตู้มาจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
อันนี้คือเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่
นี่
ได้แบบว่าไปพักที่ไหนมาก่อนอะไร
ถามพี่แลนเพราะว่าปกติอ่ะแกจะต้องไป คือเขามาตั้งแล้วแกต้องขนมาแบ่งใส่รถไง
อ่า
แล้วขนลงขนขึ้นมันก็จะเสียหายใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บ
เลย แบบแล้ว
เราก็คัดเลือกได้คัดได้
แกบอกว่าล็อตนี้จะเป็นเกรดแบบ เกรดพรีเมียมนะเกรดดีๆทั้งนั้นเลยไม่ใช่เกรดแบบถูกๆนะ
อ่า ก็คือสังเกต อันนี้ของแพงนั้นน่ะคันนั้นน่ะ
โอ้โหนี่ ดูดิแต่ละคัน
ที่ คันนั้นแพงนั้นน่ะ วินเทจหายากนั้นน่ะ
ใช่ล็อตนี้จะมีแต่รถหายากรถวินเทจแล้วก็รถดีๆนั่นเลย
อ่า ครับ
นี่เนี่ยเขามาเป็นคันๆอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยแพ็คมาเป็นคันๆก็คือว่าไม่ใช่รถเหมือนรถคล้ายๆอะไรนะ
อืม แต่
รถแม่บ้าน
พี่บ่ได้เกะกะเด้อ
นะ
อย่าว่าพี่เกะกะเด้อ
อ่ะ
เกะกะก็บอกว่าบ่เกะกะก็ได้
เสือญี่ปุ่น
นี่นะฮะ Cannondale เอยอะไรเอยดูแต่ละคันเนี่ย Rock Mountain
อันนี้ขาไทยขาไถ อันนี้เสือภูเขา
แอนเดล
แคนนอนเดล
นู่น Trek ก็มี
เอาตัด29เจ้
ครับ
ติดความโอ้เขาไทยอยู่เลยนะ
โอ้โหดิ
อ้าวหมอนญี่ปุ่น
นี่นะฮะเขาจะมากันอย่างนี้เลยนะเขาจะมีผ้ารองมานะผ้าห่มผ้าห่มรอง
หมอนญี่ปุ่นเนี่ย น้อยอยากได้ญี่ปุ่นไหมตุ๊กตาญี่ปุ่นไหม
นี่นะฮะดูตู้ข้างในนะ ดูดิ exclusive เลยนะฮะตรงนี้ตู้เลยนะ
แล้วก็เทคเป็นเปลี่ยนชื่ออันนี้ก็จะเป็นของตัวใหม่ๆแล้วเริ่มตัวใหม่ๆแล้วเพราะปกติแล้วมันจะ
นะ ไม่ค่อย คืออย่างเงี้ยคนทั่วไปไม่ค่อยได้เห็นนะ
อ่ะ
เปิดตู้ให้เห็นเลยนะ
มันลุ้นนะพี่ขนาดเรายังลุ้นเลยเอาเป็นว่าวันนี้แค่เปิดให้ชมให้ดูส่วนพรุ่งนี้ก็คือจะเป็นการ
ขายจริง
ขายจริง
เพราะว่าเขายัง ไม่รู้ราคาเลยนะคันไหนราคาเท่าไหร่นะต้องดูก่อนนะต้องมาดูต้นทุนก่อนใช่ไหม
ใช่
เขามี list มาให้
โต๊ะ
อ่ะเดี๋ยวผมไปดูข้างล่างก่อนนะ
เดี๋ยวผมลงอะไรผมจับไว้ให้
อ่ะ อึ๊บไป
พี่ไปรอข้างล่างนะ เดี๋ยวมันเกะกะเขา ผมไม่เกะกะหรอก
นี่นะฮะเดี๋ยวเขาจะเริ่มขนมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างล่างเนาะนี่อันนี้เขาต้องเรียงไว้รถแม่บ้านก็มีเยอะนะฮะนี่รถ แม่บ้านวันนี้จะเป็นสายเสือหมอบวินเทจภูเขานะฮะมานะฮะ นี่นะฮะ วันนี้จริงๆรถแม่บ้านมีเยอะนะฮะรถแม่บ้านคันหนึ่งพันกว่าบาทเยอะแยะเลยแถวนี้นะฮะ เริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ ตอนนี้เอาลงมา ใครที่อยากมาดูได้นะฮะมาเลือกไว้ก่อนนะ มาเลือกไว้ก่อนได้เลยนะฮะ แต่ว่า ไม่ทันแล้วล่ะนะเดี๋ยวไปดูที่ผมแล้วก็มาดูที่ Land Bike นะฮะ นี่ เขาเทค ตามเขาไปดูเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวพาไปดูรถตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือรถที่ทำแล้วนะฮะพร้อมใช้นะ นี่ Cannondale โอ้โหมี F7 โอ้เพียบ F7 คันนี้ไม่เคยเห็นเลยเว้ย เสือภูเขานะฮะ F7 แล้วก็โอ้โหนี่ทั้งนั้นเลย Cannondale เพียบ นี่ ใครอยากมาดูรถอยากมาหารถแถวนี้นะ เฮ้ยเห็นรถอะไรแวบๆรถเด็กนะฮะโอ้โหอย่างนี้ก็มี นี่รถสำหรับเด็กฝึกทรงตัวนะฮะ อย่างนี้ก็มีนะฮะโอ้โหมาดูได้เลยนี่ แล้วนี่รถอะไรวะเนี่ย น่ารักจริงเนาะนี่นะฮะ ของเด็กนะฮะของเด็กฝึกทรงตัว ผมเห็นที่มีที่ สุวรรณภูมินะฮะมีสนามปั๊มแท็กด้วย เขาให้เด็กเนี่ยให้ทรงตัวไปเล่นนะฮะคันนี้เขาบอกไม่ใช่ถูกนะ ผมไปดูของใหม่เนี่ยคันหนึ่ง 4-5 พันเลยนะฮะ ทำเป็นเล่นไปนี่มีเห็นมีแค่นี้แหละ เนี่ย นะฮะรถฝึกทรงตัวอย่างนี้แหละเนี่ยอย่างเงี้ย เขาบอกนะ ว่าคันหนึ่งไม่ใช่ถูกนะ 3,000 4,000 บางคัน 6-7 พันยังมีเลยนะฮะ แต่เนี่ยของแท้จากญี่ปุ่นนะฮะดูเอาแล้วกัน นะ นี่นะฮะ มาดูได้นะที่นี่นะรับรองว่า ราคา ผู้ปกครองชอบใจแน่นอนนะฮะ บางที เล่นแป๊บเดียวนะฮะ หนูเข็นแป๊บเดียวไม่ทันไรโตใช้ไม่ได้แล้วนะฮะทิ้ง นะฮะคือตอนเด็กๆมันโตเร็วนะ ก็คือเอาอย่างนี้ก็ได้นะฮะอย่างนี้ก็ได้เนี่ย สวยๆอย่างเงี้ยคันเนี้ยสีม่วงๆสวยๆ ดูดิดูสีสวย ใหม่นะฮะเหมือนใหม่มากเลยอะ สภาพ นี่อันนี้มินิเวโร่นะฮะ เนี่ยมินิเวโร่คันนี้ก็สวยนะ สี สวยเด็ดจริง มียางมาด้วยไหม ยางรถมาด้วย นี่พานาโซนิกอะไรวะเนี่ย โอ้โห จะเห็นรถแปลกๆนะฮะเยอะแยะไปหมด ว้าว วู้ วันนี้อากาศเย็นดีนะฮะสบายๆ กรุงเทพเนาะ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย6นะฮะปากทางพุทธมณฑลสาย6นะฮะ เดี๋ยวผมปักแผนที่ไว้ให้นะใครที่ อยากจะเข้ามาดูได้เลยนะฮะมีรถให้เลือกเยอะมากเนาะ เสือหมอบมีทุกอย่างใครที่อยากจะดูหลายอย่างนะฮะก็คือมาทั้งครอบครัวก็ได้นะมาเลือกดู คุณพ่อชอบเสือหมอบคุณแม่ชอบเสือหมอบคุณพ่อชอบเสือภูเขา ลูกๆชอบ BMX เงี้ย นะฮะหรือคุณแม่ชอบแม่บ้านก็มีหมดนะฮะอยู่ที่ทัวริง นี่รถทัวริง Panasonic นะฮะ ที่ Land Bike เนาะ ติดตะแกรงพร้อมนะสเตนเลส โอ้ Brompton เพียบเลย นี่นะฮะ โอ้ Brompton หลายคันเลย สวยงาม นี่นะ โหนี่รถพับก็มีนะ แล้วก็ดูรถไปเรื่อยนะดาฮอนนี่มีหมดเลยดาฮอนรถพับสีเหลืองเหลืองแป๊ดเลยนะฮะ โหแบบสะท้อนแสงน่าดูเลย นะย้อนแสงเลย นะกล้องผม นี่นะฮะมินิเวโร่เอ้ย รถ นี่รถปั่นเที่ยวมินิเวโร่รถพับมีหมดนะฮะดาฮอนอย่างดีเลย นะเสือหมอบเสือภูเขา ก็คือว่ามาที่เนี่ยครบนะฮะเทิร์นเนี่ยรถเทิร์นก็มี มาที่เนี่ยเขาบอกว่าครบเลยนะฮะจบที่เดียวเลย Land Bike เนี่ย นะฮะ ไม่ต้องไปไหนไกลเนาะดาวฮอนบอร์ดวอล์กสีแดง นะ ก็คือสมมุติมาครอบครัวเนี่ยมาหาใครอยากได้รถแบบไหนได้หมดเลยนะฮะมาที่นี่ที่เดียวนะได้ครบทุก ประเภทเนาะ <coughs> แล้วเขาทำให้พร้อมใช้นะไม่ต้องกลัวนะที่เห็นอย่างเงี้ย เขาทำให้ก่อนจะออกจากร้านเนี่ย ใครที่ซื้อมาแล้วถ้าเกิดเป็นพ่อค้าอย่างเงี้ยอย่างพ่อค้าอยากจะเอาไปทำเองเขาก็คิดราคาถูกๆนะฮะ ก็คือ อยากจะเอาไป ทำรายได้ต่อเนาะ ก็จะคิดราคาเป็นราคาสมาชิกนี่ไม่ใช่หรอกราคาส่งนะฮะคิดราคาส่งให้ ถ้าเกิด เอาไปทำเองเนาะมีทีมงานทำหรืออะไรเงี้ย ก็จะคิดให้ราคาส่งเลยนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหนี่คันนี้ ว้าว สุดยอด
นี่หายากนะตัวนี้เนี่ย
โอ้โหเห็นแล้วปิ๊งเลยนะฮะดูดิ
โอ้เป็นพับวินเทจเลยตัวนี้เนี่ย
ใช่
หายากมาก
นี่นะฮะ โอ้โหเป็นตะแกรง
ใครอยากได้พรุ่งนี้มาเลยแต่วันนี้ยังไม่ได้ขาย
นะ มาดูได้เลยนะฮะ <laughs> วันนี้มาดูได้นะ
วันนี้ดูก่อนวันนี้ดูก่อน
ดูก่อน
เล็งๆไว้ก่อนเล็งได้
มาเล็งไว้ก่อนได้จองได้นะฮะแต่ตั้งราคานี่คือพรุ่งนี้ นี้ไม่ได้ตั้งราคานะฮะ โอ้โห นี่นะฮะดูดิ สภาพดูดิเขาพันมาอย่างดีเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย USA Cannondale Cannondale เนี่ย เขาต้องเดี๋ยวต้องมาเช็คต้องมาทำต้องมาอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
เขา รู้เลย
นี่จะแยกประเภทเลยนะฮะเสือหมอบเสือภูเขานะเสือภูเขาทางนี้โอ้โหนี่ดู
เด็ดเลยเด็ดเลย
ครับ คือจะเป็นรถที่มาแบบ เป็นเซตเลยเนาะเป็นคันๆเลยเนาะ
มีเป็นคันเลยแล้วก็แพ็ค
เนี่ยเซตให้เป็นคันๆเลยนะฮะแพ็คอย่างดีเลยแน่นหนาเลยนะฮะ
มาอย่างดีเลย ถ้าตัวไหนอะไรดีๆก็แพ็คมาสวยหน่อยอย่างนี้นี่น่าจะ XTR มั้งเลย
ฮะ
คาร์บอน
โอ้โหนี่
XTR
โอ้โห
XTR ถ้วยคอคิง
สุดยอดเลยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วเขาบอกว่าราคาที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่แพงนะฮะถ้าเกิดเราเทียบกับของใหม่หรือเทียบกับ
สายพ่อค้าพรุ่งนี้มาเลยให้พ่อค้าอยากได้ถูกๆมาเลยพรุ่งนี้
นี่นะ แต่พ่อค้าเนี่ยเขาเอามาปุ๊บก็ไปทำเองเนาะทำเองแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เอาไปใช้ก็เดี๋ยวทำให้
คือทำเองมันเป็นอยู่แล้วแหละ ก็พร้อมใช้พร้อมใช้เลย
เนาะ ราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะฮะ
ครับนิดหน่อย
ถ้าอย่างพ่อค้าเขาเอาไปบวกต่อแล้วก็พี่แลนก็เอาไปเลยเอาไปอย่างนี้เลยทั้งอย่างนี้เลยพ่อค้ามาดูนะมีที่ล็อกมาด้วย แต่ ไม่รู้รหัสไหมว่า <laughs> ไม่รู้ <laughs> จะหมด นะแต่ถ้าเกิดคนที่ user ที่เอาไปใช้นะก็ทำให้นะฮะก็บวกค่าทำนิดหน่อย เนาะเดี๋ยวเช็คให้แต่ว่ารับรองว่าถูกกว่าของใหม่ชัวร์เลย ถูกกว่าของที่ เผลอๆถูกกว่าที่อื่นด้วยนะฮะ ถูกกว่าร้านอื่นด้วย ไม่ต้องห่วง เนี่ยเสือหมอบเนี่ย รถอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะวันนี้วินเทจก็มีนะฮะ คองโก้อย่างนี้ดูดิ โก้นะฮะ โอ้โห นิ่มนวลนะฮะเนี่ยมาถึงแล้วนิ่มนวลมาก เกือบ300กว่าคันนะฮะวันนี้ ดิสเบรกก็มา โอ้โหนี่วินเทจโอ้โหนี่ ดูดิ แต่ละคัน โอ้โหแฟนผมก็มานะฮะเบียนชี่คันนี้โอ้โหนี่ โอ้โห นี่นะฮะ พ่อค้าไปต่อนี่ผมว่าสบายเลยเงี้ย ได้เลยนะฮะถ้าพ่อค้ามาก็หยิบไปเลยสอยเสียบไปเลย นะฮะรับรองได้ราคาไปต่อได้แน่นอน โอ้โหเสือหมอบ KS ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ ส่วนใหญ่เห็นแต่รถพับเนาะ
KS เออ KS เสือหมอบนี่ไม่เคยเห็น
ไม่ค่อยได้เห็นเห็นแต่รถพับเนาะ รับรองว่าสบายฮะไม่เหลือแน่นอน รีบมาดูได้นะฮะรีบมาดูได้ เป็นล้อแดงนะขอบแดงนี่ล้อ เป็นล้อนะ รถเด็กก็มีมานะวันนี้ โอ้โห โอ้โหเป็นไงคราวเนี้ยไม่ถึงครึ่งตู้เลยแต่ละคันสวยๆงั้นเลยนะ
แบบยังมีอีกอะไรสวยๆอีกเยอะเลยอ่ะพี่
เยอะแยะเลยนะ
ข้างในยังมีอะไร
โอ้ไม่น่าเชื่อดิเป็นโอ้จักรยานบางคันเราไม่เคยเห็นเลยนะ
มาใหม่ด้วยนะ สังเกตง่ายๆจะเป็นยึด
ฮะ
ของรุ่นก่อนๆนะจะเป็นแบบว่าเป็นแบบ เป็นก้ามเบรกอ่ะ
โอ้ตื่นตาดีจังเลยโอ้จักรยานนะฮะพี่แลนเอาเองเลยนะวันนี้ เอาเองเลยนะวันนี้พี่แลน